เกมชาเย็นกับคนเย็นชา
พูดสิ
โควิด
โควิด
โควิดเบรกฟาส อย่างเดียวอะปิ้งปิ้ง ขนมปัง
ถูกต้อง
ใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้
แจกัน ถูกต้อง หูฟัง
พี่เก่งคนเดียวก็ได้
สามตา
ปักปัก
เอ้ยพี่เก่งคนเดียวก็ชนะแล้ว
วาเลนไทน์
อ่ะดอกกุหลาบ
สีดำ
ข
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
องหวานนะ
จิดา
ไอเข็ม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 
แกลเลอรี่
แกลเลอรี่
บันทึกบันทึก
ไดอารี่ไดอารี่ รูปอัลบั้ม
อ่าถูกรวมกันรวมกัน
เอาเอารวมเอารวม
อัลบั้มรูป ถูกต้อง
ไม่ทันเก่ง
เขียน
ไปธนาคารไปธนาคาร
เช็คเช็ค
เป็น
เช็คถูกแล้ว
เออสองสองเช็คถูกแล้วแล้วก็ข้างหน้าอะไร
เป็นเล่ม
มี
ธนบัตรสมุดบัญชี
เป็นเล่ม
เป็น
เช็คธนบัตร
ตรงข้ามหนังสือตรงข้ามหนังสือ
เป็นเล่มเป็นเล่ม
เช็คสมุดสมุดเช็ค
อ่าถูกเฮ้ย
คุณผมให้คุณ
ดอกไม้
อ่ะ ง่ายอ่ะ
ชื่อใส่อะไรชื่อใส่อะไร
ปังจากกระดาษทิชชู่
อ่ะ ไปอยู่ในอยู่ในอะไร
ข้างหน้าอยู่ในไหน
แกน
อยู่
อยู่ในไหนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ในไหน
กล่องทิชชู่
ถูกต้อง
ต้องข้ามครีมนวด
ออยแชมพู
อ๋อ อะไรมีสามสีแดงเหลืองเขียว
แดงเหลืองเขียว
ไฟจราจร
อ่ะ
ผมไม่พวกผม
โบ
ไม่ใช่
ภาพยนตร์ภาพยนตร์
ริบบิ้น ฟิล์ม